อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง การดูแลรักษาพ่อพันธุ์นะครับ ให้เขาได้จ่ายลูก ได้นานๆนะครับ เราจะดูแลยังไง อ่า ในวิธีการผสมนะครับ มันก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขังผสมหรือจับผสมหรือปล่อยแบบธรรมชาติ หรือแบบ รีดรีดอสุจิครับ อ่า ก็มีหลายรูปแบบนะครับ แต่ ส่วนตัวในฟาร์มผมนะครับ ผมจะผสมอยู่สองแบบครับ คือปล่อยผสมแล้วก็ จับจับผสมครับ อ่า แล้วแบบไหนมันจะดีที่สุดในการผสม วิธีผสมแบบธรรมชาติก็จะดีที่สุดครับ อ่า คือว่าได้ออกมาลูกไก่เขาจะแข็งแรงครับ แล้วพ่อแม่พันธุ์ก็จะไม่เครียดด้วยครับ ถ้าเราปล่อยแบบปล่อยให้เขาผสมเองตามธรรมชาตินะครับ อ่า แล้วถ้ามันพื้นที่เราไม่พอเราต้องขังผสม อ่า คือว่าเราก็ทำเป็นคอกแล้วก็ปล่อย พ่อไก่แม่ไก่ผสมกันเอง โดยที่แบบไม่ได้จับผสมนะครับ แบบนี้นะครับข้อควรระวังนะครับ เราควรให้อาหารแบบเป็นเวลานะครับ อ่า แล้วข้อเสียนะครับคือ ไก่ถ้าเขากิน อาหารไปมากๆครับ แบบขังนะครับ เขาก็กินอย่างเดียวครับ อ่า ทีนี้มันก็จะอ้วนเกินครับ ถ้าแบบว่าเราเอาผสมแล้วแบบว่าสมมติถ่ายแบบเนี้ย เราเอามาปล่อยไว้ตอนเขากำลังถ่ายขน อ่า แล้วพอเต็มแล้วเราจะเอากลับมาเลี้ยงอีก ถ้าเราไปปล่อยอย่างนี้เราให้กินแต่อาหารนะครับ เผลอๆเอากลับมาเลี้ยงอีกไม่ได้นะครับ อ่า เพราะว่า มันจะอ้วนเกินนะครับ อ่า ทางที่ดีนะครับ ถ้าแบบว่า มันถ่ายขนแล้วเรารอนะครับ เรา ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะไม่ปล่อยผสมเลยนะครับ ผมก็จะขังขังเล้าเล้าย้ายไปครับ อ่า คือแบบว่าถ้าผมจะผสมนะครับ เอามาทำพ่อไก่คือว่า ไม่ไม่เอากลับไปใช้งานแล้วครับ คือ เลิกใช้งานแล้วครับ หมดอายุการใช้งานนะครับ เอาง่ายๆ อ่า คือจะทำพ่อปุ๊บ คือเอากลับไปใช้งานอีกไม่ได้แล้วครับ ต้องแบบนั้นเลยครับ ถ้าแบบว่าถ้าถ่ายขนมาเราเรารอให้เขาถ่ายขนเต็ม ผมก็จะไปปล่อยเราย้ายนะครับ ผมจะไม่ปล่อยผสมนะครับ อ่า ก็ถ้า เราขังนะครับ เราให้เขากินเยอะเกินนะ แบบขังผสมนะครับ ถ้ามันมันอ้วนจัดนะครับ การที่ เขาจะจ่ายลูกแบบ น้ำเชื้อเขาก็จะด้อยคุณภาพลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าไก่เขาอ้วนเกินนะครับ มันก็จะหมดการ หมดการให้ลูกไปไวกว่าปกติครับ เออเอาง่ายๆนะครับ อ่า ทางที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับ เอาแบบเป็น จับผสมดีกว่านะครับ หรือไม่ก็ปล่อยไปเลยครับ แบบไม่ต้องมีข้อกครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยครับ ให้เขาไปผสมตามธรรมชาติครับ อ่า ถ้ามีพื้นที่จำกัดก็เอาแบบเป็นจับผสมดีกว่าครับ แล้วพ่อไก่เราจะไม่โทรมนะครับ ถ้าว่าเป็นแบบจับผสมนะครับ อ่า ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับวันนี้ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ สวัสดีครับ